สวัสดีค่ะ ช่องพังสร้อยเพชรนะคะ ตอนนี้ก็กิจกรรมที่ซุ้มหลังคาเขียวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้หญ้าไปให้น้องสร้อยเพชรนะคะ เต็มรถเลยนะคะ วันนี้มีกล้วยด้วยนะคะ ทุกท่านก็ได้หญ้าไปให้น้องช้างกันทุกเชือกเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะคะ หลังเลิกกิจกรรมนะคะ ทุกท่านก็จะนำหญ้าที่ได้จาก ซุ้มหลังคาเขียวนะคะนำไปให้ช้างของตัวเองได้ทานนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะครูเสือครูสิงห์แล้วก็ซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ที่ให้เรามาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ตอนนี้ยาของสร้อยเพชรก็จะนำไปให้สร้อยเพชรแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องช้างตกงานของเรานะคะ พังสร้อยเพชรและหลาย ๆ เชือกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะนำยาไปให้น้องสร้อยเพชรแล้วนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องบัวบานน้องนาโนน้องชื่นใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาร่วมกิจกรรมกันใหม่นะคะ นี่น้องเพิ่มพูนนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาร่วมกิจกรรมกันใหม่นะคะ วันนี้ช่องพังสร้อยเพชรของเราก็จะนำหญ้าไปให้น้องสร้อยเพชรก่อนนะคะ ก็เข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องสร้อยเพชรได้นะคะ โอ้อันนี้ของดอกแก้วนะคะ อันนี้ของน้องแอนนะคะ เต็มรถเหมือนกันนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ได้ยาไปให้น้องช้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะนำไปให้น้องช้างของเราได้ทานกันนะคะ ของนกแก้วก็เต็มคันรถเลยนะคะ โอ้แม่ควานกำลังบรรทุกอยู่นะคะ ตอนนี้ โอ้ดีใจกันทุก ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ได้ยาไปให้น้องช้างกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ร่วมกิจกรรมกันใหม่เนาะ ค่ะขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านเลยเนาะที่เมตตาพวกเรานะคะ จะได้นำหญ้าตรงนี้ไปให้น้องช้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของสร้อยเพชรกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของน้องสร้อยเพชรแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะนำหญ้ามาให้น้องทานนะคะ โอ้กล้วยขนมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะป้อนน้องก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ วันนี้ก็ได้นำ ผลไม้ที่ท่านอุดหนุนมานะคะ แบ่งให้น้องช้างทานแล้วนะคะสร้อยเพชรก็ได้ทานแล้วนะคะ ตอนนี้ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องสร้อยเพชรนะคะ น้องช้างตกงานนะคะ ตอนนี้ก็ ตั้งท้องอ่อนๆได้8 เดือนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ แบ่งหญ้าให้น้องได้ทานนะคะ ขอบคุณซุ้มหลังคาเขียวนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ครูเสือครูสิงห์นะคะ ซุ้มหลังคาเขียวก็ ใจดีกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้ช่องเล็กๆของเรานะคะ ได้ไปร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ได้อ้อยได้กล้วยได้หญ้านะคะ มาให้น้องสร้อยเพชรทานนะคะ
แม่วันนี้ลูกควายมาด้วย
วันนี้ลูกควานมาด้วย เดี๋ยวป้อนเนาะป้อนพี่สร้อยเพชรเลยเนาะ
ใช่
ทำไมพ่อไม่เข็นหญ้าเข้ามาคะ ค่ะเดี๋ยวเอาให้พี่พลอยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ป้อนให้แล้วนะคะ ผลไม้ที่ได้มานะคะ จากซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ก็ให้น้องได้ทานแล้วนะคะ ดีใจนะคะ น้องสร้อยเพชรขอบคุณหน่อยค่ะลูก ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆท่านหน่อยนะคะ ที่เมตตา ค่ะ น้องก็ขอบคุณแล้วนะคะ ขอให้มีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆนะคะ น้องสร้อยเพชรจะได้มีหญ้ามีผลไม้ทานนะคะ โอ้ทานใหญ่เลยนะคะ รีบทานเลยนะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็โอ้โหลูกควานช่วยนะคะ วันนี้ ลูกควานมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาป้อนน้องสร้อยเพชรด้วยนะคะ วันนี้ <laughs> เอาหญ้ามาด้วยค่ะมัดหนึ่งสองมัด ค่ะเดี๋ยวระวังเดี๋ยวรอพ่อก่อน ค่ะ ตอนนี้พ่อควานก็นำหญ้ามาให้น้องแล้วนะคะ โอ้ลูกควานหนักมากเลยนะโอ้ให้พี่พลอยทานแล้วลูก โอ้ น่ารักมากเลย ลูกควานอยากมาช่วยนะคะ วันนี้ ค่ะน้องได้ทานแล้วนะคะหญ้าที่แม่แม่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะ ก็สำหรับช่องพังสร้อยเพชรวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณ แม่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ คุณแม่ใจบุญนะคะ ที่แวะเข้ามาเมตตานะคะ ช้างทุกๆเชือกเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดและหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ แม่ควาน ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ยามาให้น้องทานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องช้างก็ได้ทานหญ้าทานผลไม้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ